สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผมคลิปที่ 2 ของวันนี้ครับพี่น้องเนาะกับมีแนวทางตำลาวมาสู่พี่น้องซี่ครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนเด้อครับผมกับมีเวลา 2 วันครับพี่น้องเนาะว่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์และก็วันจันทร์ครับผมจังค่อยมา เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันต่อครับผมกับแนวทางตำลาวเด้อครับผมคลิปนี้ก็จะมี 5 สำนักปล่อยต่องวดครับผม 5 สำนักปล่อยต่องวดครับผมครับ ก็แจ้งได้ พี่น้อง FC เกินไว้ก่อนหน้านี้ได้ครับผมพ่อลาดพร้าวเปลี่ยนสูตรใหม่ครับผมพ่อลาดพร้าวเปลี่ยนสูตรใหม่ หลังจากที่สูตร ที่ว่าสูตรที่ 1 เดินดีครับพี่น้องเนาะ หลุดไปประมาณ4งวดแล้วครับผมเพิ่นโทรมาบอกเก่ามาเชียร์ครับ เพิ่นก็เลยขอเปลี่ยนเป็นสูตรใหม่ครับ สูตรใหม่ของพอจะเป็นเลขเด่น3ตัวได้ครับผมจะไม่มีสูตรที่2ครับผมอันนี้ จะเป็นเลขเด่น ตัวสูตรเดียวครับผมครับงวดนี้ ไปเบิ่งน้ำกัน ประเดิมเป็นงวดแรกเด้อครับพี่น้องครับผมสูตรใหม่พ่อลาดพร้าว ครับ ส่วนเด่นเดินดีเก่ามาเชียร์กะยังใส่สูตรเก่าอยู่ครับพี่น้องเนาะครับเหมือนเดิม ครับแล้วก็ อีก2สำนักครับผมในคลิปนี้ นำเชียร์ครับผมสูตรเดิมเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็ อาจารย์ม่วงหวานครับพี่น้องเนาะครับว่างหันกะเต็มเต็มคือ 01ครับผมเพิ่นให้ต่องวดเลยครับพี่น้องเพิ่นส่งมาให้ต่องวดครับผมสุดยอดครับพี่น้องเนาะอาจารย์ม่วงหวานครับ ดอกกุหลาบงามครับผม ปกติจะปลูกดอกไม้ดอกกุหลาบนี่ บ่ค่อยติดเลยครับผม มา รอบนี้งามครับผม เอา5สำนักเด้อครับพี่น้องตำลาวงวดวันที่15กันยายน68ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขตำลาวครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม เอาเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังแนวทาง ตำลาว5สำนักกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมพ่อลาดพร้าวเพิ่นปรับสูตรใหม่ได้ครับผมเพิ่นจะมีสูตรเดียว ครับ วันนี้ได้901ครับผมครับ
ดีแล้วเท่าเป็นหมู่กันนี่ไหม
เด่นเดินดี901ครับผม แล้วก็9มาเชียร์ได้6 7 8ครับพี่น้องเนาะชนกัน
9
901
901เลยเท่า
แมน ชนกันที่901ประกบ6 7 8ง่ายๆเลยครับพี่น้อง
เนาะ
แมน96 97 98 06 0
โอ้น้ำเชี่ยเฮ็ดบ่ดี06
07 08
07 08เนาะ
แม่น
16 17
18
18
นี่ครับผมสามสำนัก เอาพิจารณาเบิ่งสองสำนักชนกันแล้ว901ครับผม ต่อมาครับพี่น้องเนาะ
เอาพอลาดพร้าวเฮ็ดจั่งซี้ดีเดะเฒ่า
เอาแบบนี้เนาะ สูตรเดิมนำเชียร์ได้ครับผมว่าหันเข้าตัวแทน8ครับผม
ค่ะ
งวดนี้เด่น1ตัวแทน6ครับผม เด่น1กับ6สูตรเดิมได้ครับพี่น้อง2ตัวบนล่าง36 31 61 11ครับผม3ตัวบนเม็ดเดียวครับผม361เอา1มาหรือ6มาครับพี่น้องลองเบิ่ง
เดี๋ยวเด้อ
อาจารย์ม่วงหวาน
เดี๋ยว
สูต
สูตรนี้ยังบ่ทันมาค่ะ
รนี้ท่านมาครับผม
น้ำเชี่ยหันบวกอยู่ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อถ้ามาเดี๋ยวจะเอาไปประกบคู่กันอีกเนาะ
นี่เด้เห็นบ่
แมนสองสูตรประกบคู่กัน
เดี๋ยวมื้ออื่นสิลงให้ค่ะท่านผู้ชม
สูตรใหม่เนาะที่เข้า 88
ค่ะ เอาอาจารย์ม่วงหวานเนาะ
อาจารย์ม่วงหวานเพิ่นให้มาต่องวดเลยครับผมมาต่องวดเลย
ค่ะ
ครับ อาจารย์ม่วงหวานงวดนี้ให้เด่นบนล่าง1ครับผมบ่หันให้เด่นบนล่าง0เอาส่วน1กับสูตรน้ำเชียอยู่ดิ
เนาะ
แมน31 71 91ครับผม31 71 91ครับ อาจารย์ม่วงหวาน นี่แหละครับพี่น้องเนาะ แนวทางตัวเลข5สำนักพิจารณาเบิ้งครับผมปล่อยต่องวดครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ แนวทางตัวเลขพ่อลาดพร้าวสูตรใหม่ครับผม901ครับ ชนกับเด่นเดินดีได้อครับผม901ตัวเดียวกันครับ ซึ่งน้ำเชี่ยก็เฮ็ดเป็นเลขวินเลขประกบให้พี่น้องซี่เบิ้งครับผม ครับส่วนน้ำเชี่ยกับอาจารย์ม่วงหวานครับผมน้ำเชี่ยจะเป็นสูตรเดิมสูตรที่1ก่อนได้อครับผมเพราะว่าอีกสูตรหนึ่งท่านได้เฮ็ดครับพี่น้องเนาะครับบ่สำบายก็เลยบ่ท่านได้เฮ็ดครับ ก็คือสูตรที่1สูตรเดิมนี่ก็ชน1กับ อาจารย์ม่วงหวานอยู่ครับพี่น้องเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ แนวทางตำลาว5สำนักในคลิปนี้เด้อครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้มีเวลาอยู่ครับพี่น้องเนาะเสาร์อาทิตย์จันทร์ครับผมครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์ครับ เอาถ่าย กุหลาบเทิงสดเทิงโรยก็มีครับผมปลูกแบบธรรมชาติครับผมบ่ได้ ตัดแต่งกิ่งอิหยังเลยครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาครับผมท้ายคลิปนี้น้ำเชี่ยพารวยขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับในงวดวันที่ 15 กันยายน 68 ตำลาว 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วนำเชียร์กับกองมาเชียร์ขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน
ครับ
ขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
0984740683 ครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งนะคะ3อย่างนี้ สบู่เซรั่มท่านาเซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้าย แป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่งแป้งตลับนี่เบอร์2ขายดีมากค่ะท่านผู้ชมต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดีแต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาแตหนาเซรั่มนี่
ครับ ครับ
แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะเซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะหัวปั๊มคือจัง ครีมทาผิว
ครับ
ค่ะหัวปั๊มครีมทาผิวกะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก FC แม่ FC เอื้อยอ้ายนำเชียร์เพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบได้เถอะ
0984740683 ครับผมครับจะขึ้นนำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ID Line ได้ครับผม
ค่ะถ้ารู้สึกว่าแพ้คัน หรือว่าผื่นแดงจังสีแสบปวดจังสีค่ะให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ ค่ะ ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ FC เพิ่นก็ คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีม ค่ะ นำเชียร์ก็ทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมา ใช้กระจ้างกับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้นะ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะให้ตึงเลยเนาะค่ะเซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ FC เนาะค่ะที่เพิ่น
ครับผม
กลับขึ้นมา
รอบสองรอบสามเนาะครับ
รอบ3แล้วค่ะท่านผู้ชมเซรั่มทาหน้าค่ะเพิ่นว่าเพิ่นใส่ดี สบู่ก็ใส่ดีแต่ว่าเพิ่นแบบว่า มันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ